สวัสดีครับ Pingpong สามสามศูนย์ Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวขนมโบราณนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่ดังพอสมควรนะครับ เรียกว่าไปที่งานไหนงานไหนก็จะต้องเจอขนมขนมกะละแมนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้านี้เป็นเจ้าที่ดังมากๆ แต่ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่รู้นะครับว่าเขาดังมาจากอะไร ดังมาจากตรงไหนนะครับ รู้แต่ว่าช่วงหลังๆเนี้ยมีเพื่อนๆในโซเชียลเนี่ยโพสต์ลงบ่อยมากว่าอยากกินกะละแมเจ้านี้แล้วก็ต้องไปยืนรอ รอแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องรอนะครับ อดทนอดกลั้นรอมากนะครับ แล้วก็ล่าสุดกะละแมเจ้านี้เจ้าดังเนี่ยก็มาเปิดร้านในงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็ฝากคุณป้านะครับไปซื้อมาเลือกซื้อเจ้านี้เจ้าเดียวก่อนนะครับ เป็นเจ้าที่ดังที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าที่เห็นในโซเชียลมากที่สุดนะครับ เป็นเป็นเป็นความชอบของแต่ละคน บางคนอาจจะชอบแบบนี้ บางคนอาจจะชอบรสชาตินี้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะชอบตรงที่ว่ามันมีกระแสดังนะครับ ก็เลยลองไปซื้อดูนะครับ ก็ คืองี้ครับ เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ผมให้คุณป้าเนี่ยไปซื้อมาในช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ซื้อมาสองรสชาติ ซื้อมาเจ้าเดียวครับ แต่ว่าเป็นสองรสชาติ ก็จะเป็นรส original นะครับ แล้วก็เป็นรสใบเตยนะครับ คือกติกาของการซื้อร้านเนี้ยก็คือเขาให้ซื้อ คนละไม่เกินห้าชุด ซึ่งหนึ่งชุดเนี่ยก็จะเป็นสามถุง สามถุงร้อยนะครับ เท่ากับว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถซื้อได้เพียงห้าชุดเท่านั้นนะครับ หรือถ้าจะซื้อแค่ถุงเดียวเขาก็ขายสามสิบห้าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อได้สูงสุดแค่คนละห้าชุดเท่านั้น ก็คือห้าร้อยบาทนะครับ ห้า สาม สิบห้า ก็ทั้งหมดสิบห้าถุงนะครับ ส่วนรสชาติก็แล้วแต่จะเลือกเอานะครับนะครับ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าซื้อตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้วันที่สองแล้วนะครับ ส่วน อีกถุงหนึ่งนะครับ เป็นกะละแมเหมือนกันนะครับ เป็นรสใบเตยแล้วก็เป็นรสทุเรียน อันนี้ผมฝากคุณแม่ F นะครับ F หรือว่าซื้อใน Facebook นะครับ อันนี้เขาทำเป็น เป็นแบบ เป็นแบบพอดีคำอ่ะ เขาปั้นเป็นห่อเป็นแบบ ลูกอมลูกลูกทอฟฟี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอันนี้ อันนี้ไม่มียี่ห้อนะครับ ไม่มียี่ห้อ ก็ถุงนี้ห้าสิบบาทนะครับ กินไปแล้วหน่อยหนึ่ง ในในหนึ่งถุงในหนึ่งชุดก็จะมีถั่วลิสงคั่วมาให้ด้วยนะครับ ส่วนผสมหลักๆนะครับของกะละแมนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือข้าวเหนียวดิบนะครับสองก็คือเป็นหัวกะทิ สามก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะใช้ของอะไร นะครับ เพราะว่ากลิ่นของน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันก็จะหอมแล้วก็มันก็จะหวานนะครับ แล้วก็ยังมีงาขาวคั่วมีถั่วลิสง คั่วอะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ที่แต่ละเจ้าเป็นสูตรของแต่ละเจ้านะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นเลย ลากินอ่ะ เขาก็จะให้ถั่วลิสงคั่วมาด้วยนะครับ มันก็ โอเค มันก็จะเทยากครับ เพราะว่า นี่รสใบเตยนะครับ ต้องบอกว่าวันแรกที่ไปซื้อมานะครับ เละ ติดมือแล้วแบบกินยากมาก คือ คือเวลามันจับปุ๊บมันจะติดมือแล้วมันจะยืดแล้วมันจะแบบติดหนังมือไปเลยอ่ะ มัน มันไม่ร่อนอ่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน คือเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าเขายืนรออะไรกันแบบ นานมากเพื่อจะกินกะละแมเจ้าเนี้ย ก็ เดี๋ยวดูครับ อันนี้คือ ผมให้ดูว่าเวลามันหยิบนะ อันนี้คือใช้แค่สองนิ้วหยิบ ขึ้นมา อ่า โอเค ความหนึบนะครับ ความหนึบ อ่า โอเค วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว มันน่าจะคืนตัวแล้วเนาะ มันก็เลยอาจจะไม่เหนียวเหนอะหนะมากนะครับ นี่ครับ ก็จะกินง่ายกว่าเมื่อวานนี้ ถ้าวันแรกเนี่ยมันจะเหนียวเหนอะแบบเละเลยอะติดมือเลย อันนี้เป็นรส original นะครับ นี่ครับ อืม โอเค วันที่สองโอเคกว่าวันแรกเยอะ วันแรกเนี่ย โห มันเหนียว มันยืดแบบ หืม คุณนึกว่ากินพิซซ่า อืม โอเค อืม โอเค หอมครับ หอมน้ำตาล หอมน้ำตาลปี๊บ หอม แล้วก็ รสชาติออกหวาน หวานเลยอะ หวานเลย กินมากๆ คือแบบอาจจะแบบ อะไรแบบหวานคอมากเลย คงกินได้ไม่เยอะอะ อ่ะ ต่อไป อันที่สองครับ รสใบเตย รสใบเตยนี่ผมยังไม่ได้ลองนะ ยังไม่ได้กินเลย อันนี้จะได้เป็นกินเป็นครั้งแรกเลย รสใบเตย ก็เดี๋ยวดูการหยิบจับนิดนึง อ่ะ เหมือนกันครับ วันนี้มันน่าจะแบบคืนตัวแล้ว อืม กลิ่นใบเตย แทบไม่ออกเลยครับ แทบ แทบไม่มีกลิ่นใบเตยออกมาเลย ไม่มี แต่ได้แค่เป็นสี สีเขียว รู้เลยว่าเป็นใบเตย แต่ว่ากลิ่นไม่ออก อืม อืม โอเค อันที่สองผ่านไปนะครับ กลิ่นใบเตย คือวันนี้วันที่สองแล้ว มัน ไอ้พวกไอ้ตรงแป้งอ่ะ มันก็จะไม่เหนียวแล้ว มันก็จะกินง่ายครับ ต่างกับวันที่หนึ่งเลย อ่ะ ต่อไปอันที่สามครับ อันที่สามนี่เป็นกะละแมที่คุณแม่ซื้อจาก Facebook นะครับ ไม่รู้ชื่อร้านด้วย ไม่มีป้ายบอกครับ แต่ว่า คุณแม่คง คงอยากกินแหละ แต่ว่าขี้เกียจไปรอต่อคิวก็เลยไปซื้อทาง Facebook เลย อันนี้เขาก็ทำห่อพลาสติกไว้ให้มันแบบกินได้ง่ายนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวมาดูความเหนียวความหนืดก่อน อันเนี้ยเราเราไม่รู้นะว่าเขาทำตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มันกี่วันแล้ว เพราะว่า แม่ก็ซื้อทางเฟซ นี่ครับ ดูจากการแกะออกมาครับ ไม่ติดถุงครับ แล้วก็ไม่ติดมือเลยครับ นี่ครับ ไม่ติดมือครับ ไม่ติดมือครับ ร่อนเลยฮะ โอเค อันนี้แบบ ถุงใหญ่นะ ห้าสิบบาท อันเนี้ยมันไม่มีความเหนียวเลย มันแบบมันแค่ได้ได้ความหนึบหนึบอะแล้วก็ แล้วก็แทบไม่ได้รสชาติของใบเตยเลย คือแบบนิดเดียวปลายลิ้นเลยอะ อืม อืม โอเค คืออันเนี้ยกินง่ายครับ แล้วก็มันไม่แพงด้วย แล้วมันไม่ต้องต่อคิวครับ ต่อไปก็เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียน ทุเรียนข้างในเป็น เป็นงาขาวนะครับ อยู่ข้างใน โอเค อืม กลิ่นทุเรียนแรงเลยอะ อันนี้กลิ่นทุเรียนครับ ความเหนียวก็ไม่เหนียวครับ มันไม่ติดมือครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยกลิ่นแรงเลย กลิ่นทุเรียนแรงครับ แต่ว่าก็ รสชาติก็ก็ธรรมดาไม่ได้หอมครับ ก็คือหวานแล้วก็เป็นกลิ่นทุเรียนเลย นะครับ ก็มารีวิวให้ดูครับ ประเด็นคือ คือในงานเนี่ยมันมีร้านกะละแมหลายร้านมาก เห็นบอกว่ามีร้านกะละแมมาประมาณ สามสี่ ร้าน หลายคนก็สงสัยว่าทำไมคนถึงจ้องจะเป็นไปกินที่ร้านนี้เจ้าดังดังมาก เราก็ต้องต่อคิวนาน อืม อยากรู้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมลองกินเจ้านี้แล้วก็ ก็ไม่รู้อ่ะ คือ คือรสชาติก็โอเค แต่ว่าผม ผมลองกินวันแรกแล้วมันเหนียวเกิน มันเหนอะมือมันเละเทะ วันที่สองเนี่ยคือวันนี้ก็คือโอเค มันไม่เละเทะ มันไม่เหนียว มันไม่ มันแบบไม่ ไม่หนึบแล้วอะ รสชาติโอเค หวานนะครับ กินมากแล้วอาจจะน้ำตาลขึ้นนะครับ หรือว่าหวานคอ ก็ถือว่ารสชาติโอเคนะครับ ถือว่าเป็นขนมไทยที่ตอนนี้กลับมาได้รับความนิยมแล้วก็มาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ถ้าใครมีโอกาสนะ เจอหลายๆร้าน ผมอยากให้ทุกคนลองกินหลายๆร้านนะ เพราะว่า คืออย่างน้อยเราก็ช่วยสนับสนุนคนที่เขาเอามาขายนะครับ หรือบางคนอาจจะรอไม่ได้ก็ไปซื้อร้านอื่น บางคนอาจจะคิดว่าบางคนอาจจะเคยกินหลายร้านแล้วก็ตัดสินใจว่าร้าน ร้านรองอ่ะหรือว่ามวยรองเนี่ยมันแบบมันดีกว่ามันอร่อยกว่า หรือบางคนก็อาจจะชอบร้านนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูว่า ร้านเจ้าดังเนี่ยด้วยด้วยคุณภาพความหนึบความหวานความอร่อยความหอมเนี่ยขึ้นอยู่กับรสชาติของแต่ละคน อันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นว่าเป็นเป็นลิ้นของผมนะครับผมผมอาจจะกินไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าอาจจะเหมือนคนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ